ในชีวิตประจำวันของเรามักจะพบเจอกับผู้คนหลากหลายรูปแบบ บางครั้งเราอาจต้องเผชิญหน้ากับบุคคลที่ทำให้เราโกรธหรือหงุดหงิด แต่การตอบโต้หรือสู้กับคนที่ไม่มีเหตุผลนั้น อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด หนังสือถึงโมโหก็อย่าสู้กับคนโง่ ได้เสนอแนวทางในการจัดการกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างชาญฉลาด หนึ่งในข้อคิดสำคัญคือการรักษาความนิ่งสงบ ผู้ที่สามารถควบคุมอารมณ์และรักษาความสงบได้ ในทุกสถานการณ์มักจะเป็นผู้ชนะในที่สุด การไม่ตอบโต้ทันทีเมื่อเผชิญกับเรื่องที่ทำให้โกรธ ช่วยให้เรามีเวลาคิดและประเมินสถานการณ์ได้ดีขึ้น เมื่อความโกรธเข้าครอบงำการจินตนาการว่า เรากำลังมองตัวเองจากมุมสูง หรือถอดวิญญาณออกจากร่าง สามารถช่วยให้เราเห็นภาพรวมของสถานการณ์และทำให้ใจเย็นลงได้ วิธีนี้ช่วยให้เรามองเห็นปัญหาอย่างเป็นกลาง และตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ นอกจากนี้การละทิ้งศักดิ์ศรีที่เป็นภาระและไร้ประโยชน์ก็เป็นสิ่งสำคัญ การยึดติดกับศักดิ์ศรีที่ไม่จำเป็นอาจทำให้เราเสียเวลาและพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ การรู้จักปล่อยวางและมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญกว่าจะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ การอดทนและไม่สู้กับคนที่ไม่มีเหตุผลถือเป็นการชนะที่แท้จริง เมื่อเผชิญกับการยั่วยุหรือการโจมตีจากผู้อื่น การแสดงท่าทีสงบและไม่ตอบโต้ จะทำให้อีกฝ่ายหมดพลังและยุติการกระทำที่ไม่เหมาะสม การเลือกต่อสู้กับคนที่มีค่าพอเท่านั้น จะช่วยให้เราไม่เสียเวลาและพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น การพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนเก่ง จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตนเองได้ดีขึ้น การอยู่ท่ามกลางผู้ที่มีความสามารถจะเป็นแรงกระตุ้นให้เราเรียนรู้และก้าวหน้า นอกจากนี้การไม่สิ้นเปลืองเวลาชีวิตไปกับการต่อสู้กับคนอื่น จะช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นในการพัฒนาตนเองและมุ่งสู่เป้าหมายที่แท้จริง การใช้ชีวิตโดยไม่สู้กับคนที่ไม่มีเหตุผล จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตในแบบของตัวเองได้อย่างมีความสุข การไม่ผลาญเวลาไปกับการสู้กับคนที่ไม่มีค่าและไม่ใส่ใจต่อการยั่วยุที่ไร้ประโยชน์ จะทำให้เราไม่กลายเป็นคนที่ไม่รู้จักให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง ดังนั้น การเลิกต่อสู้อย่างเปล่าประโยชน์และมุ่งสู่หนทางที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ ในสังคมปัจจุบัน การรู้จักจัดการกับอารมณ์ และเลือกวิธีตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างชาญฉลาด เป็นทักษะที่สำคัญหนังสือถึงโมโหก็อย่าสู้กับคนโง่ ได้ให้ข้อคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ช่วยให้เราไม่เสียเวลาและพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น การรักษาความสงบและมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่แท้จริงจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตได้